สวัสดีครับมาดูแนวทางของจีนนะครับก่อนอื่นผมฝากนิดนึงอันนี้เป็น LINE ID ผมนะครับถ้าท่านใดอยากจะทักทายติดต่อหรือพูดคุยไงก็ทักเข้ามาได้นะครับ1234 เดชา DECHA นะครับ แล้วก็ผมทำ คลิปไว้4คลิปนะครับ4คลิปใน playlist นะครับใส่ไว้ใน playlist นะครับ ก็คือในช่อง playlist นะครับมันจะมีอยู่แค่4คลิปนะครับ ความหมายของการรูด24ตัวการเบิ้ลรูดยังไงได้กำไรแล้วก็การประมาณทุนนะครับ ท่านใดที่อาจจะเข้ามาใหม่ๆยังอาจจะไม่แน่อาจจะเข้าใจแต่ไม่แน่ใจก็เข้ามาดูหน่อยก็ดีนะครับแต่ว่าถ้าท่านใดที่แบบรูดได้กำไรมาแล้วก็ไม่จำเป็นต้องดูก็ได้นะครับท่านผ่านตรงนั้นมาหมดแล้วนะครับ จีนนะครับก็เหมือนเดิมนะครับ2ตัวบนนะครับรูดขึ้นลง24ตัวนะครับถ้ารอบเช้าเข้าก็ถือว่าได้กำไรแล้วหยุดนะครับบ่ายไม่ต้องตามแต่ว่าถ้าเช้าหลุดก็เบิ้ลทบมาเอาทุนเช้าคืนแล้วก็มาเอากำไรที่รอบบ่ายนะครับจีนจะใช้แบบจำลองที่6เป็นหลักนะครับ จีนนะครับ จีนของวันนี้นะครับเป็น แบบจำลองที่6คือได้712คือใช้แค่เลข2ตัวคือ12ก็พอนะครับ12นะครับรูดขึ้นลง24ตัวแล้วก็จะคือตามนี้นะครับ เอา12เอา12ลบ24มันก็จะได้88นะครับถอยไป88นะครับแล้วก็12บวก24ได้36นะครับท่านไม่งงนะครับก็คือ88ถึงรูดขึ้นมามันก็จบ99ใช่ไหมครับแล้วก็มาเริ่มต้น00มาแล้วก็มา12แล้วก็ถึง36นะครับเป็นเลขทั้งหมดนะครับ ส่วนเมื่อวานนี้ก็เป็นเลขที่36ครับ36นะครับผมถือว่าท่านเข้าใจคำว่ารูด24ตัวแล้วนะครับก็ จีนนะครับเมื่อวานนี้เช้าปิดที่66นะครับส่วนบ่ายปิดที่35นะครับนี่ครับ735นะครับจีนบ่ายนะครับ บ่าย3โมง735นะครับ36เลขที่เราใช้ก็จะเข้าบ่ายนะครับเคลื่อนไป1ตัวนะครับ แล้วก็เลือกเลขชุดไหนก็จะถูกหมดนะครับเมื่อวานนี้นะครับขึ้นอยู่กับว่าจะถูกรอบเช้าที่66หรือว่าถูกรอบบ่ายที่35นะครับส่วนท่านที่รูดน้อยตัวกว่านี้เช่น เมื่อวานนี้36ใช่ไหมครับมันก็จะถูก35รอบบ่ายครับ วันก่อน83จะถูก87เคลื่อนแค่4ตัวนะครับก็จะถูกนะครับ แต่ว่าการรูดน้อยตัวผมก็รับประกันไม่ได้นะครับว่ามันจะเข้าแบบใกล้เคียงฉิวเฉียดขนาดนี้ไป มากน้อยแค่ไหนครับส่วนจีนตอนนี้ก็ถูกมาเท่ากับ7วันติดแล้วนะครับ ถูกตั้งแต่สัปดาห์ที่แล้วทั้งสัปดาห์นะครับแล้วก็ ตอนนี้ก็ถูกมาอีก2วันติดจันทร์กลางคารแล้วนะครับแล้วก็มาลุ้น วันพุธกันนะครับเลขกลางที่12นะครับ12เลขทั้งหมดก็ตามนี้นะครับ88ถึง36นะครับ